สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจ้าของร้านอาหารประกาศขายรถหรูหาเงินจ่ายลูกน้องเรียกได้ว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตอนนี้รุนแรงมากขึ้นจนคุมไม่อยู่ส่งผลกระทบกับประชาชนหลายคนต้องตกงานขาดรายได้และกิจการหลายๆแห่งก็ต้องปลดคนออกเป็นจำนวนมากซึ่งผู้ประกอบการบางรายเลือกที่จะขายทรัพย์สินของตัวเองออกไปเพื่อพยุงงานมาจ่ายลูกน้องแทนล่าสุด ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีรายงานว่าคุณมนัสยาไหลสกุลเจ้าของร้านอาหารชื่อดังจังหวัดสุพรรณบุรีหลังนำรถยนต์หรูสองคันคือ Benz และ บี เอ็ม ดับเบิลยู จอดขายหน้าร้านสืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันคุณมนัสยาเผยว่าปกติร้านจะขายดีใครอยากกินต้องจองก่อนถ้าไม่จองไม่มีโต๊ะแต่หลังโควิด สิบเก้า ระบาดร้านก็ปรับแผนมาแล้วหลายอย่างทั้งปรับลดพนักงานคิดโปรโมชั่นไลฟ์ขายออนไลน์แต่ก็ยังไม่ไหวซึ่งการประกาศขายรถทั้งสองคันก็เพื่อต้องการเอาเงินมาประคองร้านและนำมาใช้จ่ายเงินเดือนลูกน้องตนยอมรับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้หนักสุดในรอบสิบปีตั้งแต่ทำร้านอาหารมารายงานเพิ่มเติมจากคุณมนัสยาว่าที่ผ่านมาพยายามสู้ทุกทางแล้วแต่ก็ไม่ไหวเพราะการทำร้านอาหารมีค่าใช้จ่ายเยอะทั้งค่าพนักงานแม่ครัวเด็กในร้านซึ่งพนักงานบางคนอยู่กันมาเป็นสิบปีจะทิ้งเขาได้อย่างไรในวันที่สถานการณ์เป็นแบบนี้ตนทิ้งลูกน้องไม่ลงหากจะปิดร้านไปมาร้านลอกนี้มันไม่ไหวแล้วจริงๆจึงตัดสินใจขายรถทั้งสองคันเพื่อนำเงินมาประคองร้านและเลี้ยงดูลูกน้องไว้ก่อนแต่ตอนนี้ยังขายรถไม่ได้อย่างไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยนะครับที่ประสบปัญหาในภาวะแบบนี้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ